ร้าน กล้วย Shop ร้านที่แม่งขายแทบทุกอย่างทั้งรับฟาร์มบริการฟาร์มเพชรบริการเติม Robux แถมยังมีขายบัตรเติมเกมอีกมากมายคือมึงจะขายทุกอย่างไม่ได้นะสามารถมารับจบได้ที่กล้วย Shop ยินดีต้อนรับสู่ All Star ป้องกันหอคอย What the fuck คงจะ All Star Tower Defense แหละตอนนี้ฟังขึ้น What the fuck ตอนนี้ฟังขึ้นสถานการณ์คือความตายการต่อสู้โลกหนึ่งจะขึ้นกับเราโอเคคุณฟุตติสมะคุณจะต้องเข้าร่วมของฮีโร่เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้โอเคครับเฮ้ยมีสอนได้ด้วยเหรอจัดให้มีบางอย่างขอบคุณอาทีมกดย่อเดี๋ยวนี้กดเรียกหรือเปล่าไดโคคุกด3ครั้งด้วยบังคับมาก ขอดาวตัวต่อไปก็ต้องเป็นไอ้นี่แหละโกโจปะเนี่ยเอ้ามาไอ้นี่ได้ไงวะเนี่ยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า what the fuck ตอนนี้ทีมดาวทั้งหมดเวลาติดตั้งโอเคครั้งสิคะเชดเรามีซารุโตะแล้วเราก็มีโคคุแล้วเราก็มีจระเข้เครื่องผลิตไฟฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เกม All Star มันมีสอนเล่นด้วยเหรอวะเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงคุณพร้อมแล้วสำหรับการติดตามเรืองแสงเพื่อที่จะรับโจนี่โอเคครับเอ้ายังไงต่อกูว่านะ ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย You are ready for battle follow me going tell โอเคมันบอกให้ตามไปนะ แล้วตามไปที่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงมันมีออร่าเหมือนตดอยู่ตดเรืองแสงตามตดเรืองแสงไปใช่ป่าวะเออใช่แหละหรือว่าเป็นตรงนู้นวะใช่ใช่ยังไงต้องเป็นตดเรืองแสงเอาไปไม่ได้ไม่ใช่ตดเรืองแสงเหรอมันให้เอา what the fuck กระโดดไปได้ด้วยทุกคนดูดิตรงเนี้ย what the คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยบักมีคนบังมีคนบังนี่กระโดดแม่งเลยenter the lot transport โอเค มันต้องไปนี่แล้วก็ไป begin start select start โอ้ คุณทำมาได้ ฟังนะตอนนี้ศัตรูจะออกมา อะไรสักอย่างกว่าไม่ไหวแล้วนายจะต้องวาง พวกตัวละครที่เป็นฮีโร่นะโดยการกดคลิกที่ตัวมันโอเค แล้วก็วางไว้ตรงที่ไหนสักที่หนึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้เพราะว่านี่ไงโคตรตึงเฮ้ยน้ำตกตี damage 10พวกมึงไม่ไหวหรอกไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่นานน้ำตกมึงกากจริงไหมเนี่ยมีแบบเร่งไหมกดเร่งได้ไหมเพราะว่ากู enemy ถ้ามันไม่ไหวก็อัปเกรดมันถ้าจำไม่ผิดนะ ดีมากตอนนี้นายเรียนการไอ้นี้ทั้งหมดแล้วต่อไปก็รอ wave รอ wave ไอ้ที่มึงใช้ตังค์อัพ1,100เพิ่ม damage มา15โอ้ my god แต่ย้อนลุก เดี๋ยวเราจะวาง อะไรปฏิกรณ์ไฟฟ้าสักอย่างหนึ่งลืมชื่อมันไอ้จระเข้วางเลย damage 18โอ้แต่ละตัวโอ้ my god โอ้พวกมึงโอ้ จีสัตว์เดี๋ยวผม skip ไปตอนไอ้นี่เลยดีกว่าไอ้มีให้ skip กดเลยคูณ2โอ้ my god เร็วขึ้นนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเฮ้ยมันจะเข้าบ้านทุกคนอุ้ย damage ลด3ไม่เป็นไรจำได้ว่ามีการ auto skip อยู่นะกดไงวะ auto skip นี่ไง เฮ้ย what the อ๋อ powerful คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องอัพตัวละครนะถึงจะตีได้เดี๋ยวเราอัพอะไรดีวะอันนี้มันโอ้ damage แรงกว่าเยอะอัพตัวนี้ดีกว่านะ ดีกว่าเราตัวเยอะเลย เฮ้ยเปลี่ยนท่าด้วยโอ้ my god อัพเต็มแล้วไอ้อะไรคือ control อ๋อ เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ทำได้ด้วยเหรอเกมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมันไม่ตี อ๋อเราต้องตีเองเหรอ งั้นไปหยุด control เลยมึงเล่นเองเลยเนาะใครจะไปไหวกับจระเข้กูเดี๋ยวเราลอง โกกุกันหน่อยนะครับโกกุโอ้โกกุเป็นตัว A เป็นตัววาง ไฮ ฮิว เป็นตัววางฮิวซึ่งค่อนข้างที่จะคาบถูกนะถูกกว่าไอ้นารูโตะเยอะเลยแต่การโจมตีค่อนข้างนาน ไม่เป็นไรอัพ What the fuck มันเลือดมันสูงแต่มันยังวิ่งอยู่คืออะไรวะอันนี้นารูโตะจะเปลี่ยนท่าเฮ้ยหนึ่งหาง What the fuck หนึ่งหางจบแล้ว จบแล้ว return เอ้ยมี play next ด้วยโอ้ my god แต่เราจะ return ก่อนนะสิ่งที่เราต้องทำมันมีอย่างหนึ่ง สำคัญมาก มันไม่แบบโอ้กว่าจะออกแต่ทีโคตรนานทุกคน เรากลับมาละ เดี๋ยวปิดเสียงยังไงวะเนี่ย music เดี๋ยวเราสิ่งแรกที่เราควรทำสำหรับเกมนี้เลยนะนั่นก็คือใส่โค้ดเดี๋ยวไปหาโค้ดแป๊บอันนี้ have a gem ใส่โค้ดตรงนี้เข้าฟันเฟืองแล้วก็ enter code เอ้ยโอ้โหของเยอะมากเดี๋ยวนี่มึงแจกจริงไหมเนี่ยโอ้โหแจกจริงอันนี้โค้ดไม่ได้แล้วเหรอเหมือนจะอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะโค้ดใช้ไม่ได้แล้วทุกคนอันเนี้ยจะบอกว่าโค้ดที่เราใส่มามีแค่อันเดียวที่เราใช้ได้เนี่ย เหมือนจะใช้ได้แค่ อันเดียว เออใช่แล้วก็จำได้ว่าในไลฟ์เหมือนมีโค้ด All Star ใหม่นะเป็น แจก mermaid ชื่อโค้ดอะไรนะ เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงนะ นี่ ผมเจอละ อึ๊บใส่เข้าไปปั๊บ โค้ดเอ้า มันใช้ไม่ได้วะ โอ้ทุกคนผมใช้ โค้ด mermaid ไม่ได้อะที่มันจะแจกเอ้าใช้ไม่ได้วะทุกคนงั้นแย่เลยไม่มีตัวแบกงั้นเราต้องไปสุ่มใช่ไหม เกมนี้ดวงดีเท่ากับมีชัยไปกว่าครึ่งนี่มี quest ให้รับด้วยขอบคุณครับ ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคน ต้องไป special summon ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ก่อน โจทาโร่กับโจนาธานเดี๋ยวไม่ใช่โจนาธานกับทันจิโร่กดเลยแล้วกัน เฮ้ยสีฟ้าว่ะ skip เราไม่ยังไม่ได้ตัวแบกไอวันตัวแบกเอ้ยได้ทันจิโร่มาทุกคนลุงดีครับทุกคนโอ้ my god เรามีตัวแบกต้นเกมแล้วอุ้ย อ๋อเดี๋ยว อันนี้ชื่ออะไรวะลืมชื่อหัวฟ้า ใครจับได้ฝากคอมเมนต์ด้วยนารูโตะอุ้ยทันจิโร่อีกตัวนึงขอบคุณครับทั้งตอนนั่งเด็กหน่อยลูฟี่ นารูโตะตอนเด็กเดี๋ยว จริงจังเราได้ทันจิโร่อย่างนี้มาใช่ไหม ใช่เราได้ทันจิโร่5ดาวมาทุกคนเดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึงนะ เอ้ามันอีโวไม่ได้เอ้า Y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  อีโวไม่ได้แต่ดีโออีโวได้ฮัลโหลเกมงั้นเราต้องสุ่มอีกรอบหนึ่งนะทันจิโร่ กดเลยแล้วกันครับ ลูกบอลฟ้าไม่เป็นไรกูสั่น โอ้โห มึงเอาซะนานเลยสรุปเป็นแค่ไอ้จมูกยาว ค้างทุกคน เฮ้ยเฮ้ยสวยโอ้ my god ขอบคุณครับเด็กตาคุณลิมาตัวแบกของเราปัจจุบัน ได้แก๊สมุกี้ แอตตา โกกุอุริวยามะแอตตาเอ้าไม่ใช่แอตตาเหรอวะทุกคนเราได้ตัวตึง เราได้คาตาคุริ5ดาวหรือ6ดาวไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ ตึงแล้วเราตึงตก กลับมา โอ้มีให้รับเจมเต็มไปหมดเลยมีเดลี่ ผมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กดที่ inventory เอ๊ะทำไมมันดูค้างๆวะทุกคน ทันจิโร่ตัวนี้มันอีโวไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ดันอีโวได้เฉยเลยอันนี้คืออะไรอะครับทำไมผมอีโวมันไม่ได้ เดี๋ยวเรา มีทั้งยูโน่มีทั้งคาตาคุริเราจะไปใช้ไอ้พวกกีกี้3ตัวข้างล่างทำไมเอาออกไงวะ ออก อึ๊บแล้วเราก็ใส่ไปเลยลัคกี้กรีน โมจิทันจิโร่เราลง story เรื่อยๆดีกว่าทุกคนจะได้ง่ายขึ้นวัตถุ เชี่ยอะไรบังหน้ากูเนี่ยของเต็มด้วยเหรอโอ้ห่างกันมา ไอ้นี่เลยเดี๋ยวเราอัพโมจินะเพราะว่าโมจิมันดันอีโวได้เฉยเลย มันโอ้ใช้อะไรวะเนี่ย ใช้ snake โอเคฟีดแดกให้หมดมันมีแบบว่าไม่ต้องกดไหมแบบกดทุกตัวนี่ไง select EP unit โอ้เราไม่มีโอ้ท้อแท้ใจ กดต้องกดเอง ด้วยมือเท่านั้นนะครับเกมนี้นี่ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อเอามาอีโวอะไรสักอย่างหนึ่งฟีดด้วย19คุ้มครับไปเลย เฮ้ยเนี่ยนะเราสามารถไป double path ได้เลยเหรอเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรอ่ะใช่ story ไหมโอ้ยอันนี้มัน Infinity Mode กับ นี่เราต้องไปอันนี้ทุกคนต้องลง Story Mode ยาวๆเลย มี Normal กับ Extreme แล้วก็เลือก Normal เลยนะครับเดี๋ยวคาตาคุริมึง 3,000 เลยเหรองั้นเราต้องวางทันจิโร่โอ้โหทันจิโร่มึงตีใครได้เนี่ยมึงตีใครเป็นเนี่ยลองดูก่อน เผื่อมันโหดวางไว้ตรงนี้เลย มึงเอาน้ำฟาดใครเนี่ย มึง5 ดาวจริงไม่ได้ทันจิโร่โอ้โหไม่ก็ นี่นะครับยูโนะตัวแบกของเราของจริงตัวเนี้ย วาง damage 95ตี5ตี5วิระยะ15ดีกว่าทันจิโร่เป็นล้านเท่า นี่ไงแปดล้านแล้ววิ่งไปฟัน นี่มันคือยังไงอะไม่ get ว่ะ ให้มันตีเดี๋ยวชิบหายไปปวกกันหมดมันหลุด ทันจิโร่มึงกระจอกจังวะเนี่ย โอ้ชี้กับตัวที่ได้มา what the fuck เลือดสูดแต่ไม่ตาย เกม ยูโน่มันดีกว่าเยอะเลยพูดจริงๆ เดี๋ยวเราเก็บเงินซื้อคาตาคุริกันนะครับ พี่ได้แล้วคาตาคุริ10 วิตี 4,400 เฮ้ยเชี่ยโคตรโหด มึงแค่จิ้มนะตี 4,400 เลยเหรอ เกินไปมากกูไม่ต้องมีตัวอื่นละ คาตาคุริขอแค่แบบเราซื้อคาตาคุริได้ปุ๊บชิลเลย โอ้ยเสียงดังจริงๆเลย 2,000ตีอูตีจาก 4,000 กลายเป็น 16,000 มึงกูไม่ได้เล่นพวกมึงไล่ทันจิโร่ยูโน่นี่แหละอินเตอร์เบสโมจิกูแต่ค่าตัวมึง 3,000 ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันตีติด slow ด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นตีแล้วมันขึ้นอยู่เนี่ยพี่ตึง โอเค โอ้ยเนี่ยของชอบเลยเด็กรีเพย์ เกมดีที่ทุกคน คู่ควรอันนี้ไม่all star จะไปวางทันจิโร่ damage มันก็ตีแค่30เฮ้ยเอาไอ้ชิ้นนี้ไม่ตีอีกโอ้ กูเครียดแต่ละตัวของ กูจริงๆเลย เดี๋ยวเราลองวางทันจิโร่แต่ว่าลองอัพดูแล้วกันเผื่อมันจะดีขึ้น เอ้ยนี่ไงเปลี่ยนละ ดีขึ้นดิ เฮ้ยทันจิโร่ก็เก่งเหมือนกันนะไปเล่นไป แต่มันตี แค่แบบตัวเดียวมันเลยกากทุกคน โอ้ยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ววิ่งเป็นม้าเลยน้องเราอย่าใช้ทันจิโร่เลยดีกว่า ในการไม่น่ารอดวะทันจิโร่กู เดี๋ยวผมตัดตอนผมเล่น story ไปเรื่อยๆจน ค่อนข้างตึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมมา วิธีแก้ตัวหลุดนะครับก็ <laughs> วางทันจิโร่เป็นล้าน <laughs> มันจะหลุดมายังไงนะฮะเดี๋ยวกูวางเพิ่มเอา วางได้อีกเอามีทันจิโร่ประมาณ8ตัวหน้าตาเหมือนกันนะเป็นฝาแฝดกัน8คนนะเฮียไม่ฟันฟุบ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 เอาหัวกิ้งปัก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 เฮ้ยบินิโบสเฮ้ยชิบหายละนี่ไงเจอรุ่นใหญ่ไปดิ ทุกคนเรามีปัญหาใหญ่เว้ยคือเราไม่ได้มีตัว วางต้นเกมอ่ะมันทำให้เราค่อนข้างที่จะเล่นยากอะครับไอ้ทันจิโร่มันกระจอกเกินไป เราต้องหาตัวละครต้นเกมเพราะฉะนั้นมุ่งสู่การเทรดหุ้น มีเป็นคิริโตะแล้วตัวใหม่อ่ะเบกุมัน 2% นะดิโอกาสค่อนข้างน้อยแต่ว่าการลงทุนเป็นความเสี่ยงทุกคนกดเลยเอ้าต้องเคลียร์ story ก็คือบังคับคิริโตะตัวเดียวโอ้ย ของไม่พอเดี๋ยว มึงจะ อะไรขนาดนั้นวะน่ะนี่กูจะย่อยมึงทิ้งไปก่อนเลยกูขายไงให้โมจิเด็กเฮ้ยให้นี่ดีกว่า ไม่ค่อยอยากเอาตัวพวกนี้ออกไปสักเท่าไหร่เลยอะเพราะว่าผมว่าอนาคตต้องจำเป็นแน่ๆเลย summon open all เลยแล้วกัน เราได้ซาสึเกะมาตัวหนึ่งกับไอ้คูริลินเป็นล้าน การลงทุนมีความเสี่ยงแล้ววะ เอาไงดีวะ ผมว่านะสุ่มม็อบไซโคดีกว่าไอ้ที่นี่มันความเสี่ยงเกินไปเดี๋ยวแต่ตู้นี้มันอีกรอบหนึ่งมันเปิดได้อีกรอบหนึ่งวะงั้นเอาตู้นี้รอบหนึ่งก่อนแล้วก็ไปตู้นั้นโอเคปะกดโอ้ ไอ้เฮ้ยโขกูถามจริงเกมมึงไม่สงสารเรื่องใหม่เอ้ยนะ50 gem บวก50สล็อตกดเลยแล้วกันจะรุ่งหรือจะร่วงกดเลย มองไม่เห็นด้วยว่าแสงอะไรเฮ้ยเอมิเลีย slow แน่นอน บาโคโก บากี้โอ้รู้สึกได้เลยโอ้เอมิเลียมึงเอามา slow เหรอขายได้เลย20 บาทสตาร์บอยขอบคุณครับตัวอะไรไม่รู้ โจโรโน่เก่งไหมอะบอมบ้าเหมือนจะไม่ได้มีตัวเก่งเลยนะเมื่อกี้ แป๊บนึงนะขอดูหน่อยไอ้5ดาวที่เราได้มาเป็นโจโรโน่ มึงดีกว่าไอ้ทันจิโร่เยอะว่าแต่ค่าตัวมึงเท่าไหร่ มันดูยังไงว่าค่าตัวเท่าไหร่วะเนี่ยมึงออกไปก่อนไอ้ทันจิโร่รุ่นใหญ่เขาจะเดินกันโอ้495ดีกว่าไอ้นั่นเยอะ โอเคเราจะได้สุ่มฟรีอีกรอบหนึ่งนะ multi summon กดเลย ครั้งนี้ขอดูหน่อยเฮ้ยสีแดง สีแดง โอ้แต่พวกนี้ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่าโอ้ไม่ค่อยดีทุกคนไม่ค่อยดีลงเลย ทันจิโร่วะอยากได้ทันจิโร่6ดาวอะไรเงี้ยกูคิดว่าเอเลนนี่อันนี้เอเลนช้าอย่างงี้ตัวตึงเฮ้ยทันจิโร่มาด้วยขอบคุณครับได้ทันจิโร่แล้วโคตรโคตรตึงโอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนจะเก่งนะรู้สึกงั้นได้เพราะมันมีดาบเดี๋ยวเราลองสุ่มไหมนี่นะ น้องม็อบไซโคใช่ไหมเราสุ่มม็อบไซโคกันแล้วกันครั้งหนึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเกลือไม่ดูโอสีฟ้าโกกุอ๋อเป็นโกกุแบ็กด้วยยามาโอเฮ้ยไอ้นี่ตัวฮิวปะเอ้ยไม่ใช่ตัวฮิวตัวเงินใช่ไหมขอร้องละให้มันเป็นตัวเงินอะไรอะโอ้เมตาไนท์อิทอะเบต้าเก่าไอ้น้องเดี๋ยวรีบเอ้ยซูเปอร์ ต้องดูก่อนเดี๋ยวขอดูหน่อยนะขอบคุณของครับ ค่าตัว400 damage 95ระยะ6เอ้ยระยะ20ตี6วินี่แต่เมตาไนท์เนี่ยแม่งเอ้ยต้องใช้ตัวนี้จำได้ว่ามันไอ้นี่เรียกออกมาได้ตัวเงินนะใช่ตัวเงินเอ้ยนี่ไงตัวเงินโอ้ยก็เราได้ตัวเงินมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถอีโวได้ซึ่งถามว่าจะอีโวไหมก็ดูอีกทีหนึ่งทันจิโร่มึงจะโดนกูย่อยแน่เพราะกูมีทันจิโร่ หน้าใหญ่กว่าและหน้ายิ้มกว่าดีกว่ามึงเยอะเลยโอ้โหดีกว่าเป็นล้านเลยมึงก็ตัวเดียวกันทำไมมึงไม่เหมือนกันวะเนี่ยอ๋ออันนี้คือทันจิโร่หน้ายิ้มอันนี้หน้าบึ้งโอเคไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันตัวนี้ยิงหัวได้ใช้ทันจิโร่โอ้โหเนี่ยใช้กิกกี้3ตัวอีกกูเพิ่งย่อยมันทิ้งไปเองตัวนี้ตี 2,000 เลยเหรอตี6วินี่เราจะใช้เมทัลไนท์ค่าวางมึง 45,000 เหี้ยวะเพลงมึงโบจีแต่โบจีตีแบบ 44,000นั่นเราจะทันจิโร่ไปเล่นออกเลยนี่ไป story mode ต่อโอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดเล่นไปเรื่อยๆสักแป๊บนึงนะครับมึงเอ้ยโยกหัวดูแม่งโยกหัวแล้วแม่งยิ้มไปดิแม่งโคตรเหี้ยเลยประเด็นคือตัวมึงค่าตัววางถูกมากนะแต่เหี้ยค่าอัพมึง 10,000 กูเล่นยังไงให้หวาดไหวไม่ได้เหี้ย จบแล้วทุกคนบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายขึ้นเยอะแต่ กูลืมเอาตัวเงินมาไม่เงย ออกโอเค เราต้องใส่เซเวอร์เข้ามาสินะ ถ้าเราฟีดปุ๊บมันจะได้เงินเพิ่มไหมไม่เนาะอ๋อนี่ไง มันบวกเงินเพิ่มอยู่นะ ถ้าเราเนี่ยบวก cash อีก 10% เพราะฉะนั้นแดกเยอะๆเลยลง แดกเยอะๆเลย 19% เอ้า ไม่เห็นเปลี่ยนไป การลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนอย่าทำตามผมนะครับกดเลย บางทีมันก็เริ่มเสี่ยงไปแล้วนะครับเดี๋ยวลง story ด่านนี้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยจบ story แรกและก็ มีทันจิโร่ขึ้นมาก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยทุกคนแต่ก็ยังมองว่า มันอยากได้ตัว ที่มันวางปุ๊บสามารถที่จะแบบแบกเราตั้งแต่ต้นเกมได้เลยมีไหมแบบวางตัวละ400ตี 50,000แล้วก็ cooldown สัก2วิอะไรเงี้ย แล้วก็ค่าอัพสัก 1,000 2,000นะตีเป็นแสนมีไหมมีไหมไม่มีเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมมาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็ ช่วยพิมพ์ว่าแบบว่า ต่อ EP 2เลยครับพี่อะไรอย่างงี้ก็จะมาต่อนะครับถ้าไม่มีก็คง ก็ไม่รู้ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบ๊ายบาย